สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนุ๊กธนดลครับ
ปายปายโอริโอครับ
ครับผม
โอ้โห มีใครสนใจที่อยากไปงาน fan meeting ครั้งแรกของนุกกับปายหรือเปล่าเอ่ย มีชื่องานว่าอะไรครับคุณนุกธนดล
First Meeting Johnny to the Moon
โอ้คนแปลกหน้าที่อยากเจอมากที่สุดนะครับโอ้สุดยอดมาก
และที่สำคัญนะครับผม
ครับ
เรายังพูดได้ว่าเรายังมีของ ที่เป็น limited
ของรางวัลหรือของที่ระลึกนะครับ
ใช่
ที่เป็นแบบ limited เลยนะในงาน
เป็น limited เลยนะ
ถ้าใครสนใจที่จะซื้อบัตรจองตั๋วก็ติดต่อได้ที่ไหนครับคุณนุก
ครับ ติดต่อได้ด้านล่างเลยครับผม
ด้านล่างนะ
และก็ถ้าอยากจะติดต่อ
ก็
อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมก็นะครับช่องทาง Facebook นะครับกลุ่มเรือไซไลน์
ของฉลามวาฬนะครับ
ของฉลามวาฬ
โอ้โห สามารถติดต่อได้เลยนะ มาเจอกันนะครับ วันที่ 21 ตุลาคมนี้
21 ตุลาคมนะครับ
meeting ครั้งแรกของนุกและปายนะ อยากเจอทุกคนเลย คนแปลกหน้าที่อยากเจอมากที่สุด
เจอกันนะครับผม